เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
โอ้ เย็นๆเลย มาแล้วมาแล้ว8 บาทอร่อยคุ้ม
เฮ้ย อุ้ยตายอุ้ยตายแทบไม่น่าเชื่อไอ้โกเค็มอย่างเกลือจะลดราคาให้
โอ้ยนี่เนี่ยอุ้ยตายอุ้ยตายเลียนแบบมุกเขาเหรอ นี่โก เศรษฐกิจดีอย่างเงี้ยยังมีคนใจดีอย่างนี้อีกเหรอ
อ่ะอุ้ยตายอุ้ยตายก็เป่าใจดีนะบังเอิญว่าเนี่ยขนาดใหม่8 บาทอร่อยคุ้มนี่หรือฟังไว้นะแห่งเช่งเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะหรือต้องรู้จักการบริหารงบประมาณเข้าใจไหม
อุ้ยตายอุ้ยตายบริหารทำไม
อ่ะ
อ้าวแหมแล้วจะได้มีเงินเหลือมาใช้หนี้อ้วงไงไม่ต้องพูดมากจ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
ถ้าอยากได้จริงๆก็ เอาตัวฉันป่ะ
หุ้ย ก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะ แต่ของเขาไม่ต่อเขาไม่ต่อเขาไม่
เดี๋ยวฟ้าผ่า
เขา
ช่วยเขาด้วยจ่ายหนี้เดือนนี้ให้หน่อยดิ
อุ้ยตายอุ้ยตายฉันไม่ได้มีเงินเยอะพอที่จะคอยตามใช้หนี้พี่หรอกนะ
พูดแล้วอารมณ์ขึ้น แกนี่แหละไม่รู้จักฟังฉัน ฉันบอกกี่ทีแล้ว ให้ไปทำงานโรงพยาบาลเอกชนจะได้มีรายได้เยอะๆมีอนาคตดีๆทำไมไม่ฟัง
ความสุขของฉันไม่ใช่อยู่ที่เงิน แต่มันอยู่ที่ว่าฉันทำอะไรให้ชุมชนต่างหาก
ฟังให้ดีนะ คนเราก็ต้องรักความก้าวหน้าเว้ยไม่ใช่มายืนตัวดำย่ำอยู่กับที่แบบนี้ แกควรจะมีความรับผิดชอบสักบ้าง
ความรับผิดชอบอะไร
รับผิดชอบชีวิตฉันไงซื้อมือถือให้เขานะ
ทุยมีแต่พี่ต้องเลี้ยงน้อง
สงสัยฝนจะเริ่มตก ฟังให้ดีเถอะ ถ้าหากว่าแกไม่ยอมไปหาเงินเยอะๆมาเลี้ยงฉันแล้วก็ เราตัดขาดความเป็นพี่น้องกัน ไอ้จอด
เวส
สะบัดบ๊อบไม่อยากอยู่ใกล้ๆคนไม่มีอนาคต
โอ้โห แหมมันเท่จริงๆอ้าวลืมไปเลยไอ้ตะเพชรแล้วนี่อ่ะ โอ้ย
นี่ฉันกลายเป็นคนไม่มีอนาคตเดี๋ยวนี้
แทนที่นายเพชรจะรู้จักพัฒนาตัวเองนะกลับมากดดันคนอื่นซะนี่
สวัสดีค่ะ ค่ะรอฉันอยู่ที่นั่นนะคะเดี๋ยวฉันจะไปหานะคะ
พลอยสายคุณโทรนัดใครอ่ะ พลอยสาย นัดใครไม่พลอยสาธุ
พี่สำรวม เซ็นใบอนุญาตการสมัครประกวดเต้นให้สำลีหน่อยนะนะนะนี่นี่
เอาเวลาไปเรียนพิเศษดีกว่าไหมสำลีพี่อยากให้แกตั้งใจเรียนเก็บคะแนนเอเทน
เอเน็ต
รู้แล้วนะพี่ตั้งใจทดสอบเองเฉยๆเนี่ยถ้าตั้งใจเรียนพิเศษนะจะเก่งยิ่งกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นสนใจการเรียน เข้าใจไหม
พี่อะ
เรียกได้ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ
แสนสุขครับ
เสียดาย
คุณแสนสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันพลอยใสค่ะที่เรานัดกันวันนี้ไงคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อแสนสุขนะครับมาจากกองทุนความสุขครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีไหมครับคุณพลอยใส
ได้เลยค่ะแต่ว่าต้องขอแนะนำก่อนนะคะและนี่เสี่ยกวงค่ะเสี่ยกวงเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่กว้างขวางน่าจะหาคนที่มาเข้าร่วมกองทุนกับคุณได้อะค่ะนี่
กองทุนความสุขก็คือกองทุนรวมหมู่บ้าน1 ล้านบาท
กองทุนรวมหมู่บ้าน1 ล้านบาท
มั่วนิ่มจนได้เรื่องอีกแล้วเพชรเอ้ย
ป้าเอ๋ แหมอร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวนี่จะให้อร่อยกว่านี้นะหรือต้องกินพร้อมกับอันนี้เข้าใจไหมนี่เปิดให้เลย นี่เทให้เทให้เทให้ อ่ะลองชิม
โอเคครับ
ชิมดู อร่อยไหม
อร่อยจริงๆนะครับ
ดีดี
อร่อยอย่างนี้กวงอยากจะรู้สงสัยมานานแล้วถามได้ไหม ทำยังไงหมู่บ้านเราจะได้กองทุนหมู่บ้านล่ะ
ก็ต้องทำโครงการเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยครับแล้วก็เสนอไปว่าจะเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็จะพัฒนาชุมชนได้มากแค่ไหนครับ
แล้วรีบๆได้มันนี่เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เขาจะพิจารณาอีกทีครับ
มีเงินไปเที่ยวเมืองจีนแล้ว
โกครับ
อะไรจ๊ะ
ผมขอกาแฟสักแก้วได้ป่ะครับ
ได้เลยสำหรับอาตีนี่ได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อพ่อครับสวัสดีครับ โทรศัพท์อะครับก็ดีครับพ่อแต่ว่าคราวหลังไม่ต้องเอาแพงขนาดนี้นะครับคือธรรมดาผมก็ใช้ได้ครับ ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว โทษนะ
<laughs>
ว้าว ใช่เลยใช่เลยเมื่อกี้เห็นแวบๆนึกว่าไม่ใช่ใช่เลยนี่นะโอ้โหสุดยอด
ใช่เลยได้ของมึงหรือไง
อยากได้ นี่เท่าไหร่
20,000ครับแต่ว่าผมกำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าจะขายต่อเพราะว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะครับ
ขายต่อเหรอขอนั่งนะ
ได้เลยครับ
ขายต่อเท่าไหร่
20 บาท
20มาได้เลยจ่ายสด
ราคากาแฟ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา